สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เขียวหมื่นปีของยาค่ะ มันแก่แล้วนะคะ เห็นไหมคะต้นเขาสูงมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเห็นไหมคะ เทคนิคที่ยาเคยบอกไปแล้วเกี่ยวกับการวัสดุในการปลูกนะคะ จะทำให้เขามีแตกยอดเยอะ อันนี้คือเป็นต้นแม่แรกๆนะคะ ที่ยาทิ้งเอาไว้ ซึ่งยาไม่ได้ดูแลเขาดีอะไรเลยนะคะ เพราะว่ายาจะอยากเอาขยายโดยใช้ลำต้นนะคะ วันนี้ มีคนเจอปัญหาอย่างยายมาอย่างหนึ่ง เขาก็บอกว่าคุณยาบางอย่างนะคุณยาบอกว่าให้ป้ายโดยใช้ปูนแดง เพื่อที่จะ ไม่ให้แบบว่าเน่าเสียหรือว่าเกิดเชื้อราได้ อย่างที่ทุกคนแบบว่าบางคนถามยามาว่าค่ะ คุณยา ที่บ้านน่ะไม่มีปูนแดงนะคะ แล้วทีนี้มันจะเน่าไหม ถ้าไม่รดน้ำเยอะไม่เน่านะคะ ทุกคนแต่ว่าการที่เราอ่ะแปะปูนแดงอ่ะไอ้ตรงที่เป็นแผลนะคะเขาก็จะไม่เกิดเชื้อรานะคะแล้วก็ไม่เน่าและที่สำคัญเปอร์เซ็นต์ในการรอดและแตกยอดนี่นะคะ คือเกือบ 99% เลยบอกตรงๆว่าให้ใช้ปูนแดงนะคะ แต่ทีนี้ ถ้าไม่มีปูนแดงจะใช้อะไร นะคะยามีเทคนิคค่ะวันนี้ซึ่งยาก็ใช้มาโดยตลอด หากไม่มีปูนแดงอยู่ในบ้านยาจะใช้สิ่งนี้ค่ะ เพราะว่ายาก็มีประจำบ้านนะคะ ทุกคนนั่นก็คือเห็นไหมคะ เบตาดีนค่ะทุกคนที่เราใส่แผลสดนั่นแหละค่ะทุกคนทำไมเราใส่แผลสดของเราเราใส่ได้ ดังนั้นกับต้นไม้ก็ไม่ต่างกันค่ะทุกคนเอามาใช้ได้นะคะ ในสถานการณ์ที่เราไม่มีปูนแดง แต่ยังไง อันนี้มันใช้กับแผลเราเนาะเรามันก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะ แต่ส่วนปูนแดงราคาแค่ 10 บาท แต่อันนี้ราคาแพงกว่านะคะ ทุกคนใช้ได้ค่อนข้างแป๊บเดียวหมด แต่อันนี้ใช้มาเป็นปียังไม่หมดเลยนะคะ 10 บาท ดังนั้นคุ้มกว่า อย่าขอแนะนำปูนแดงให้ไปซื้อติดบ้านไว้นะคะ ส่วนเบตาดีนนี่นะคะ ให้ใช้ในช่วงที่เราไม่มีปูนแดงนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นยาก็ใช้และได้ผลจริงๆค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ายาใช้แบบไหนนะคะ ขั้นแรกนะคะ เรามาดูเลย อันนี้ค่อนข้างที่จะแก่แล้ว เดี๋ยวยาจะตัดแล้วนะคะทำเสาให้เขาใหม่ โดยขั้นแรกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยาให้ดูใกล้ๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เขาก็จะมีหน่อเกิดขึ้นนะคะ แต่อันนี้แก่แล้วนะคะ ย้ำนะคะยาก็ใช้มีดธรรมดาเนี่ยค่ะ ไม่ต้องใช้อะไรมากนะคะ มีอะไรก็ใช้มีดใช้คัตเตอร์แล้วแต่นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ตัดที่ลำต้นนี่นะคะ ตัดที่ลำต้นนะคะ ทุกคนให้เฉียง 45 องศานะคะ ทุกคนให้เฉียง 45 องศา เห็นไหมคะ มันจะเฉียงแบบนี้ค่ะทุกคนให้เอียง 45 องศานะคะ ไปดูตัวเก่าๆที่ยาตัดออกไปแล้วนี่นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเอียง เห็นไหมคะ คือมันจะได้ผลหนึ่ง รากเดิมที่มีอยู่นี่นะคะลำต้นที่มีอยู่เขาก็จะไม่ตายแล้วเขาก็จะมียอดเกิดขึ้นใหม่ อันนี้เดี๋ยวยาจะขยายยอดออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าโตแล้ว เห็นไหมคะ ยาสามารถที่จะแบบได้ อันนี้จากที่ยาตัดออกไปยอดตัวนี้เขาก็จะโตขึ้น เพราะว่าเขาไม่โดนแย่งอาหารเห็นไหมคะ นี่ ส่วนไอ้ตัวแผลที่เห็นนี้นะคะ ทุกคน ส่วนตัวแผลที่เราเห็นแบบนี้ ปกติเราจะใช้ปูนแดงใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวยาจะให้ดูเนาะ ปกติจะใช้ปูนแดงก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทาลงไป ไม่ถึง 5 นาทีนะคะ เขาก็จะแห้ง อันนี้ก็คืออยู่ได้เลยไม่เคยเน่านะคะ จะรดน้ำสักกี่ครั้งยังไงคือไม่เน่านะคะ เห็นไหมยาจะวางไว้ใต้ต้นไม้ก็จะเป็นพวกดอกทองอุไรเนี่ยเต็มเลยนะคะ เห็นไหมคะ ปัญหาคือปูนแดงติดมือไหมคะ ติดบางคนแบบไม่ชอบอะ่ะ แล้วก็ไม่มีปูนแดงด้วย นี่แหละค่ะ ที่ยาบอกค่ะ ยาใช้เบตาดีนแบบนี้นะคะ เพื่อง่ายนะคะ ต่อสำหรับคนไม่อยากมือเปื้อนนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายจริงไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวยาจะให้ดูนะคะ แล้วยาก็ลาดลงไปแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ยาก็จะลาดลงไปแบบนี้ แตะแตะแตะแผลไว้ เห็นไหมคะทุกคนง่ายไหมคะ มือก็ไม่เปื้อนเห็นไหมคะทุกคน ง่ายนิดเดียวใช้ได้ผลเลยนะคะ ทุกคน ส่วนอันนี้เดี๋ยวยาก็จะหั่นไปนะคะ เดี๋ยวยาจะหั่นไปอีกนะคะ เดี๋ยวยาจะวางตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนเห็น พยายามหั่นประมาณ 2-3 ข้อนะคะ ให้มากที่สุดไม่ต้องทิ้งใบเก่าแบบนี้ไว้นะคะ ทุกคนเพราะว่าไอตัวที่เป็นเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเขาก็จะมีไอตัวตาใบอยู่ตายอดอยู่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเขาก็จะงอกคือไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ไม่ต้องคิดว่าจะต้องมีส่วนนี้นะคะ ใบเก่าๆก็เอาทิ้งไปได้เลย ซึ่งไม่ได้แบบ คือมันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยค่ะ ไม่เจริญงอกงามด้วยนะคะ ทุกคนก็เอาออกไปซะไอใบเก่าๆนี่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ส่วนยอดนะคะ เดี๋ยวยาจะตัดส่วนยอดนะคะ ยาจะให้มันมีเนี่ยเห็นไหมคะ ยาจะตัดเฉียง โอเค เห็นไหมคะ ยาจะได้ยอดใหม่ที่สวยขนาดนี้เห็นไหมคะ อันนี้ก็สามารถตัดเป็น2ท่อนได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้เบตาดีนลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห คือแบบง่ายๆ แบบสไตล์แบบเราอะสไตล์แม่ม่านอะคือแบบว่ายังไงไม่มีปูนแดง ทาปูนแดงแล้วมือเปื้อน ใช้เบตาดีนค่ะทุกคน อย่าใช้แบบนี้ตลอด คือถ้ามันไม่มีอ่ะยาก็ต้องใช้อ่ะค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ก็คือป้องกันแบบพวกเชื้อรานะคะเปิดสารไปพวกแบคทีเรียต่างๆ มันก็มีผล ต่อต้นไม้ของเราได้นะคะ ทุกคน อย่าหลงลืมเด็ดขาดค่ะ เห็นแต่บอกว่าโอ๊ยปากยังไงก็เป็นแหละ แต่บางทีอะช่วงเวลาหนึ่งอะหรือสภาพอากาศอะเราก็ไม่รู้นะคะ ในวัสดุของเรา มันไม่ได้เป็นดั่งที่เราต้องการอะเชื้อราก็มาแล้วนะคะ กินเน่าไปเลยไม่ได้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ใช้แทนปูนแดงได้นะคะ ทุกคน ถ้ามีเอามาใช้เลยนะคะ มือก็ไม่เปื้อนนะคะ สไตล์สวยๆ สาวๆ สวยๆ ไม่อยากมือเปื้อนก็ต้องใช้เบตาดีนค่ะ เห็นไหมคะทุกคนเดี๋ยวยาจะมา เปลี่ยนกัน แล้วยาก็จะมาใส่กระถางชำนะคะ ยาจะทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีก็ใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ อันนี้ยาจะชำท่อนเขาไปก่อนนะคะ ท่อนเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้แบบสวยมากๆเลยนะคะ ได้ต้นใหม่ที่สวยงาม เดี๋ยวยาจะให้ไปดูภาพต้นใหม่ที่ยาได้นะคะ เห็นไหมคะ ทุกคนเขาจะแห้งไวมาก เขาจะแห้งแล้วก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวยาจะ ชำยอดลงไปก่อน เห็นไหมคะ อย่าชำยอดไปก่อน อย่าทำสาวให้เขาได้ใหม่อีกแล้วค่ะ เห็นไหม ได้เพิ่มอีกต้นหนึ่งนะคะ